สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่อ้อนะคะจะมาแชร์สูตรการทำน้ำยำสูตรครีมข้นนะคะ ซึ่งเป็นสูตรน้ำมะขามเปียกนะคะ สูตรนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้ทำยำสดนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบยำวันต่อวันนะคะ ซึ่งไม่สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้แม่อ้อใช้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะตัวนี้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำปลานะคะ วันนี้ใช้เป็นของ เมกะเชฟ นะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ และผงชูรสนะคะ ห้า กรัมค่ะ หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชานะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะเอาของทุกอย่างนะคะ มาเคี่ยวไฟก่อนนะคะ ไฟเบานะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวสักประมาณ สาม นาทีนะคะ แค่พอให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แค่พออุ่นๆพอนะคะ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อก็จะปิดไฟเลย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำตาลปั่นกันนะคะ วัตถุดิบตัวต่อมาก็คือนี่เลยค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ วันนี้แม่อ้อใช้เป็นทานตะวันนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ ปริมาณที่ใช้คือ หนึ่งกิโลนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ เวลาทำยำ อนุญาตใช้มือเลย เดี๋ยวแม่อ้อจะแบ่ง ที่ใช้เป็นน้ำตาลแบบนี้ เพราะว่าเวลาปั่นก็จะทำให้ปั่นง่ายนะคะ ใช้เป็นแบบนี้ เอ่อ ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบนิ่มนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมที่เราเคี่ยวเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็พักให้เย็นแล้วก็ นำมาปั่นรวมกับน้ำตาลนะ รวมกับน้ำตาลมะพร้าวของเรา เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเห็นไหมคะ แล้วก็จะได้เป็นเนื้อครีมข้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่เราก็จะได้น้ำยำเป็นสูตรครีมข้นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมครีม เท่านี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำยำครีมข้นนะคะ เราไปใช้ทำยำต่างๆได้นะคะ แต่ข้อเสียของสูตรนี้นะคะก็คือว่าไม่สามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ เหมาะสำหรับการทำยำแบบวันต่อวันนั่นเองนะคะ อย่างวันนี้นะคะอ้อก็จะทำในส่วนของยำมะม่วงปูเค็มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำยำกันนะคะ เรียกว่าเป็นการสาธิตนะคะ การนำน้ำยำสูตรน้ำครีมเข้มข้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์ต้องทำยังไงบ้างนะคะ นี้ก็จะเป็นนะคะ นี่น้ำครีมที่เราทำไว้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่สักประมาณหนึ่งกระบวยครึ่งนะคะ เราจะมาปรุงกันนะคะ วันนี้แม่อ้อมียำมะม่วงนะคะ จะใส่ทั้งพริกสดและพริกแห้งเลย ความเผ็ดก็แล้วแต่เราเลยนะคะ อย่างที่บอกค่อยๆปรับแล้วค่อยๆชิมเอาก็ได้นะคะ มีพริกป่นพริกแห้งแล้วก็มีผงนัวนิดหน่อยนะคะ ผงชูรสนั่นเองทุกคนนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ คนก่อนนะคะ นี่เห็นไหมตัวอย่างของน้ำยำที่เป็นครีมข้นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้นะคะในส่วนของการใช้น้ำมะนาวนะคะแม่อ้อแนะนำนิดนึงว่าให้ดูด้วยว่าเอ่อสิ่งที่เราจะนำมายำอะค่ะ อย่างเช่นวันนี้แม่อ้อยำเป็นยำมะม่วงเนาะมันก็จะมีความเปรี้ยวอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาใส่น้ำมะนาวนะคะ ก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นสดนะคะแม่อ้อทำเองนะคะ ซื้อมะนาวมาแล้วก็มาบีบเอาแต่น้ำแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนชาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยปรับรสนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ปลาร้าเนาะ ใส่ปลาร้านัว ปลาร้าแต่ยี่ห้อที่เราชอบเลยนะคะ ก็วันนี้แม่อ้อยใช้ของน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ ไม่ได้โฆษณานะ ไม่โฆษณาของเขาก็ขายดีอยู่แล้วเนาะ นัวๆอ่ะใครชอบยี่ห้อไหนจัดไปเลยนะคะ จัดไปเลย ชิมรสก่อนนะคะ อืม ยังไม่เผ็ดเลยนะคะ ยังไม่เผ็ดเลย ขออนุญาต ใส่หมดเลย แล้วก็เติมเปรี้ยวอีกนิด โอเค ใส่เลย นะคะ ใส่มะม่วงลงไป วันนี้ใส่ประมาณลูก เกือบลูกครึ่งนะ ลูก ลูกใหญ่ลูกหนึ่ง ลูกเล็กลูกหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มีปู มีผัก นะคะ มีแครอท มีหอมแขกนะคะ แล้วก็มี ใบ ชีฝรั่งนะทุกคน ใส่ลงไปได้เลย วันนี้แม่อ้อจะทำเยอะหน่อย จุกๆนะ ถ้ายังไม่เปรี้ยวก็ใส่น้ำมะนาวตามนะคะ เดี๋ยวลองคนดูก่อนนะ นี่เห็นไหม น่ากินมาก สีสันสวยงามมากทุกคน น้ำยำคือดี the best เอาไปลองทำดูนะคะ นี่ขนาดแม่อ้อทำไปยังน้ำลายสอไปเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ ปิดท้ายแม่อ้อจะใส่กุ้งแห้งลงไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> มีนิดเดียว ใส่ลงไปหน่อยนึง
อืม โอ้รสนี่ โอ้เป็นคือยังจำได้ตอนไปซื้อกินเนี่ย บ่แซ่บปานนี้เลยครับ นี่ อืม โอ้เทิงเผ็ดเทิงสม นัว อืม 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 โอเค โอเคครับพี่น้องสำหรับสูตรนี้เนาะที่คนอ่อนเฮ็ดมาให้ชิมเบิ่งนะครับผมในฐานะ ลูกค้าหรือคนประชาชนคนทั่วไปที่บ่ได้เป็นคนเฮ็ดเองนะครับผมว่าสูตรนี้ให้ผ่านนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับที่จะเฮ็ดกินเฮ็ดขายนะครับเอาไปต่อยอดกันเด้อ โอเคครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนละ เดี๋ยวผมให้คุณออกมากินน้ำ เพิ่นสิว่ากินผู้เดียวเนาะบ๊ายบาย